อ่า สวัสดี อาจ อืด แล้วก็แอบ วันนี้อยู่ครบเลย อัด ระวังหน่อยนะอัด ไปก้าวก่ายพาดพิงถึงเทพ หาว่าใช้อำนาจมืด ปิดพงปิดเพจอะไรเนี่ย อัดอย่าเพ้อเจ้อนะ อัดอยู่ดีๆ อัดอย่าเพ้อเจ้อนะ จะไม่มีคนไปเยี่ยมนะอัด พูดอะไรให้มันมีหลักฐาน หาว่าผู้มีอำนาจสั่งปิดพงปิดเพจ ไหนว่าตอนแรกมาให้ข่าว ว่างานเยอะ ขอปิดเพจก่อน อะไร พูดไปพูดมา เขาเรียกว่ากลับ หรือกลับกรอกจบ